ของสจเปียกครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี โอ้โหสามสิบสามนะครับ
เก่าแน่นอนครับอยู่ที่สุภาพน้อยครับมาแล้วครับแข้งซ้าย
ทางเดาใจยากครับอาครับสายสาดไปเรื่อยๆนะครับเข้าร่องแข้งแล้วแบบนี้ครับ แล้วชายโครงเปิดดีเหลือเกินครับแม่
โอ้โหแล้วนิ่งจริงๆครับสุภาพน้อยครับตั้งหน้าตั้งตาสาดแข้งซ้ายอย่างเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โหขยับเข้าไปนี่เจอแข้งซ้ายตลอดครับอ่ะรัวกำปั้นได้ครับชุดหนึ่ง
แม่ แม่มาแบบรัวๆหมัดตั๊กแตนครับ ไม่ครับสายเนื้อๆเอาแล้วครับ เอาเน้นๆครับทางด้านของสุภาพน้อย
โอ้โหแข้งซ้ายครับมาตามนัดครับ รอให้เจหยางหลวมเข้ามา
แม่ขยับแล้วไม่ออกก็โดนแข้งซ้ายแหละครับ
โอ้โหหมัดบลูทูธครับต่อยไม่โดนสักหมัด โอ้ยได้ขวาหมัดหนึ่งครับ แต่ว่ายังเป็นปลายปลายหมัด ถือด้วยแข้งซ้ายเลยครับสุภาพน้อย
แม่หวดเข้าไปเลยครับอย่างนี้หวดเข้าไปเลยครับยังไงก็โดนครับ ยังไงก็โดนครับแม่แกหนี
เจียหยางลูกกระปั้นก็ยังไม่ถึงครับ อืมแต่ว่าอย่างว่าครับแข้งมันยาวกว่าหมัดตอนนี้เริ่มจะมาทัวร์พาทัวร์รอบไปทีแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โหดูไต่ครบรอบแล้วครับตอนนี้
แม่หมุนเป็นลูกดิ่งเลยครับ แล้วหนีดูครับ ไปวนไปวนมาครับ แม่แทนที่จะเข้าในไปวนอย่างนี้ก็เข้าร่องแข้งแล้วครับดูครับไล่เตะแล้วครับทางด้านของสุภาพน้อย หวดเข้าไป
อ่าจากทวนเข็มนาฬิกามาตามเข็มนาฬิกาเลยครับเจียหยาง เป่าเขี้ยวต้องเตือนเลยครับโอ้โหอย่าหมุนเป็นวงกลมครับ
ครับ หมุนเป็นเลขแปดไปแล้วดูครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเตะไป หนีได้หนีไปเตะไปเอา โอ
โอ้โห
้ ย
เตะมันจริงๆครับวันนี้สุภาพน้อย แต่ก็ยังประมาททางด้านของเจียหยางไม่ได้นะครับ
แม่แทนที่จะเดินบวกหมัดไปถอยร่นแบบนี้ก็เข้าทางร่องแข้ง
ก็ผวาครับ ไม่เลยครับเอาเสียหลักครับเสียหลักล้มลงไป
สีชมพูแล้วครับอ่า คนแล้วครับ
แต่ว่าหมัดแกยังไม่แม่นนะครับเจียห่ยางไปดูภาพช้าครับ
แม
นี่ครับซ้ายเนื้อเนื้อเลยครับเตะมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับ โอ้โหหมัดขวาได้หมัดหนึ่งครับ แต่ว่ายังเฉยๆเก็บอาการได้ดีเลย
And the winner by unanimous decision,
คะแนนเอกฉันท์ครับ
the red corner
เก๋าเอาอยู่ครับวันนี้สุภาพน้อยสจเปียกอุทัย
สุภาพน้อยสจเปียกอุทัยจากประเทศไทยครับ
เอาชนะคะแนนเจียหยางนักมวยจากจีนไปได้ครับ
ช่อง แปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบ Global House รอบชิงชนะเลิศ ชมสดตลอดเดือนธันวาคมนี้ทางช่อง แปด